สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาแกะกล่องเจ้าเก้าอี้ที่ผมจะเอามาไว้ใช้กับเคาน์เตอร์บาร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ความสูงมัน 1 เมตรนะฮะความยาวของโต๊ะเนี่ยเมตร20ผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูเก้าอี้ว่ามันจะเข้ากันไหมสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้ผมซื้อมา 1,200 บาทนะครับ มาดูกันเลย ผ่าโลด อันนี้มันโอ้โหเป็นเหล็กเหมือนกันนะเนี่ย ผมสั่งแบบเป็นเหล็กนะ1,200เนี่ย ถ้าเป็นพลาสติกเตะเก้าอี้ล้มเลยนะ เฮ้ยคุณผู้หญิงก็ประกอบได้นะครับ เข้ามาแบบนี้ให้แล้ว ก็สีกเลย สีกมันให้เบิด ผมชอบแบบ retro retro เพราะว่ามันจะได้เข้ากับตัวไม้ตัวโต๊ะนะครับอันนี้ต้องตัด ดูรีวิวก่อนนะ เวลาซื้อของอะนะฮะว่ารีวิวเขาเป็นไงบ้าง ให้คนอื่นเขาลองไปก่อน โอ้โหเป็นเหล็กเลยนะคุณผู้ชม โอ้ว้าว งานดีงานดีเข้าใจแพ็คเนาะ <laughs> เข้าใจแพ็คให้เราแกะยากเนาะ แน่นหนาไปไหนวะเนี่ยอ๋อตัวนี้เป็นเบาะ ปาดก็ระวังนะครับ ไม่ใช่ระวังมือตัวเองนะ เดี๋ยวจะไปจวดเอาขาโต๊ะเอาเบาะแล้วมันจะไม่สวยไม่งาม เสียดายไปอีก มาละ นั่นโดนแล้วถลอกไปแล้วหนึ่งพูดไม่ทันขาดคำ แน่แบบนี้เลยโอ้สูงเหมือนกันนะ มันลงอย่างวะเขามีตัวล็อกตัวนี้ด้วยนะคุณผู้ชม เพื่อไม่ให้มันหมุนเนาะเราก็ต้องมาล็อกด้านล่างมันก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ มันก็จะไม่โยกเยกแล้วเห็นไหม จากเมื่อกี้โยกเยกนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันอ๋อเขามีน็อตตัวนี้อีกแล้วไม่มีประแจหกเหลี่ยมผมไปเอาก่อนเนี่ยประแจแบบนี้นะคุณผู้ชมของโซเล็กนะแบบปรับไอ้นี่ได้นะครับ120 กว่าบาท ควรมีติดบ้านไว้เพราะว่าเวลาเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเนี่ย อันนี้ก็ขันแน่นได้นะครับ เรียบร้อยเป็นไง เดี๋ยวนั่งให้ดูเฮ้ย ยังไม่ได้พลาสติกข้างล่างออก มีดอยู่ไหนวะ จะสวยหน่อย ใส่ก่อนเช็ดเช็ดเช็ดก่อน นะสูงไปปะวะถ้าสูงไปแล้วก็ปรับได้ เดี๋ยวนั่งแล้วมันหงายเงือบไม่ใช่อะไรหรอกปรับเตี้ยๆหน่อยมันจะได้เอาขาเข้าตรงนี้ได้นะแต่ถ้าคุณชอบนั่งสูงๆก็ไม่ว่ากันนะครับ เนี่ย โอเคได้ไหม เห็นไหมอย่างนี้ได้ด้วยนะครับเท่ไหมโอเค 1,200 บาทนะครับเก้าอี้ตัวนี้ใครชอบใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะฮะงานประกอบถือว่าดีเป็นเหล็กนะคุณผู้ชมแข็งแรงทนทานหมุนได้แบบนี้เยี่ยมยอดไปละ